คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับคนที่ไร้ความสามารถในการคิด วิเคราะห์ แยกแยะ เป็นเรื่องเล่าความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น กรุณาใช้สติ และวิจารณญาณในการรับชม และรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น กราบสวัสดี มิตรผีแฟนหลอนทุกท่าน กระผมอ้ำบุรุษสุดเสือ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ สุดหลอน ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมขอบอกว่า ผมจะเล่าเรื่องในแบบที่เพื่อนเล่าสู่กันฟัง ดังนั้นการเล่าของผมก็จะไม่ได้คุมโทนเสียงให้ไปเหมือนกับเล่าในรายการผีนะครับ คือไม่ได้เล่าให้น้ำเสียงแบบเยือกเย็นหรือว่าบิ้วให้กลัวนะครับ เพราะว่าผมอยากให้ฟังกันแบบสบายๆไม่กดดัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของผมมันก็ไม่ได้น่ากลัวด้วยครับ อ้าวล่ะครับ หลังจากที่ผมได้เล่าเหตุการณ์แปลกๆไปในตอนแรก ผมก็มาลองนึกดูนะครับว่า ถ้าผมจะเห็นผีด้วยตาเปล่า ส่วนใหญ่ผมจะเห็นเป็นเงาเท่านั้นนะ ไม่เคยเห็นจริงๆจังๆเลย มันดีนะครับ คือก็อย่ามาให้ผมเห็นเป็นตัวเป็นตนเลยนะ ผมกลัวว่าผมจะช็อกตายนะครับ เพราะฉะนั้นใน อี พี นี้ ผมจะรวบรวมเรื่องราวทั้งหมดที่ผมเห็นด้วยตาเปล่า มาเล่าสู่กันฟังครับผม เริ่มด้วยเรื่องแรกนะครับ กับการเจอผีครั้งแรก ก็ต้องย้อนไปสมัยผมเป็นเด็กประถมเลยครับ ซึ่งตอนนั้นบ้านผมเป็นบ้านไม้ พอผมเริ่มโตมาได้สักป สี่ ป ห้า เนี่ยครับผม พ่อแม่ผมก็เข้ากรุงเทพหมด ผมจำไม่ได้ว่ามีเหตุการณ์อะไรนะครับ ที่ทำให้คืนนั้น ผมต้องเข้าไปนอนในห้องนอนของแม่นะครับ แล้วทีนี้ห้องนอนของแม่ผม ผนังฝั่งปลายเท้า ด้านบนสุด มันจะเป็นไม้ที่ผุและมีรูนะครับ มันจะทำให้เห็นแสงที่ลอดเข้ามา ผมก็จ้องมองไปที่รูนั้น จ้องมองแสงที่ลอดเข้ามา ทันใดนั้นเองครับ มีร่างคนแค่ครึ่งตัวบน เป็นเงาดำลอยผ่านผมตั้งแต่ปลายเท้าจนสุดหัวนอน ผมก็สงสัยสักพักนะครับ ถ้าไม่ตาฝาดก็ผีแน่นอนนะครับ แล้วคืนนั้นผมก็เลยนอนคลุมโปงทั้งคืนเลยครับ นี่จึงเป็นการเจอผีครั้งแรกของผม แต่รู้สึกว่าเหมือนผีตัวนั้นนี่ไม่ไม่รู้จะไปไหนนะครับ คือก็ไม่ได้สนใจผมเลยนะ และที่ผมเข้าใจว่าเห็นแค่ครึ่งตัวบน เพราะว่าเหมือนผีตัวนั้นน่ะ มันจะเดินบนพื้นนี่นะครับ เพียงแต่ว่ามันเดินแล้วทะลุเตียง ซึ่งเตียงแม่ผมนี่ก็สูงพอสมควรนะครับ ดังนั้นพอมันเดินทะลุไปก็เท่ากับว่าอ่ะครึ่งล่างของมันเนี่ยตั้งแต่เอวลงไปเนี่ยฮะจมอยู่ใต้เตียงใช่ป่ะอ่ะและอีกครึ่งหนึ่งฮะท่อนบนก็โผล่มาบนเตียงฮะแต่พอดีมันมันผ่านตัวผมเป๊ะเลยฮะอืม ก็เป็นเรื่องที่ผมไม่ได้เล่าให้ใครฟังเลยนะครับแม้แต่ญาติพี่น้องนะฮะ แต่ผมก็ยังนอนในห้องนอนของแม่นะครับก็ไม่ได้เจออะไรแบบนี้อีกเลยครับผม เรื่องถัดมานะครับเป็นเรื่องสมัยผมเรียนปวชแล้วล่ะครับก็เป็นช่วงที่ผมเข้ามาเรียนต่อในกรุงเทพ ก็คือเข้ามาอยู่กับพ่อกับแม่นั่นแหละครับ มันก็มีเรื่องราวอะไรมากมายนะครับผมจนกระทั่งช่วงหัวค่ำของคืนหนึ่งนะครับผมออกมานอกบ้านเปิดท้ายกระบะพ่อแล้วนั่งคุยโทรศัพท์กับสาวนะครับ คือมันแปลกตรงที่ว่ามันมีอะไรดลใจให้ผมจ้องไปที่ศาลพระภูมิก็ไม่รู้นะครับ จริงๆบริเวณนั้นมันสว่างมากเลยครับไม่ได้มีความน่ากลัวอะไรเลยสักนิดนะครับไฟก็เปิดไว้หลายดวงฮะ อยู่ๆขนลุกวูบเงาร่างคนมาปรากฏข้างหน้าผม แล้วก็ค่อยๆจางหายไป โอ้โหต่อหน้าต่อตาแบบนี้ ในที่ไฟสว่างแบบนี้ ผี ยังไงก็ผี รีบวิ่งเข้าบ้านเลยครับแล้วไปบอกกับพ่อกับแม่ว่าผีหลอกผีหลอก ความแปลกที่ผมจำได้เลยนะครับคือปกติเงามันต้องทึบ ใช่ไหม แต่ไอ้เงาที่มันมาปรากฏในตอนนั้นน่ะ มันเหมือนเป็นเส้นดินสอที่กำลังแรงเงาไม่สวยให้เป็นรูปคนอืม จะพูดยังไงดีงั้นเดี๋ยวผมมีภาพให้ดูกันแล้วกันนะครับ ลักษณะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับมาปรากฏแป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยๆจางหายไปต่อหน้าต่อตาเลยนะครับ เรื่องราวจริงๆของผีตัวนี้ มันยาวมากเลยนะครับ เพราะมันต้องเจอเหตุการณ์สุดระทึกก่อนที่จะมาเจอผีตัวนี้อีกครับไว้ผมจะเล่าให้ฟังในตอนต่อๆไปก็แล้วกันนะครับผม ก็เล่าจบไปสองเรื่องแล้วนะครับรู้สึกว่าติดคำว่านะครับนะครับเยอะจังยังไงกระผมก็ขออภัยด้วยก็แล้วกันนะครับ มันก็มีเรื่องเงาอยู่อีกสองเรื่องที่ผมกำลังคิดว่าผมเจอ อะไรก่อนนะแต่ก็ดันนึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยเราพลาดเรื่องนี้ไปได้ยังไงวะเนี่ย ครั้งหนึ่งสมัยเรียนมหาวิทยาลัยนะครับวันนั้น ผมกับเพื่อนที่ชื่อโอ๊ต จำได้ว่าช่วงนั้นโอ๊ตจะมารอผมที่ใต้ตึกไปเรียนพร้อมกันตลอด แล้ววันนั้นผมมาสายโอ๊ตมันก็ร้อนและรอใต้ตึกไป พอผมมาถึง เราก็รีบเดินไปที่ลิฟต์กันเลยขออธิบายคร่าวๆนะครับว่าตึกนี้จะมีลิฟต์อยู่สองฝั่งฝั่งละสองตัว รู้สึกว่าวันนั้นลิฟต์ฝั่งซ้ายเขาปิดไม่ให้ใช้นะครับ ผมก็เลยมองที่ลิฟต์ตัวฝั่งขวามืออ่าโล่งเว้ยสงสัยสายแหละไม่มีคนมารอคิวเข้าลิฟต์กันเลย แต่ว่าข้างหน้าพวกผมนะครับมีผู้หญิงคนหนึ่งฮะเป็นนักศึกษาตัวก็สูงพอๆกับพวกผมนะครับใส่กระโปรงพีทบานๆเลยเข่ามานิดนึงรวบผมดูเป็นเด็กเรียนดูเป็นเด็กเรียบร้อยดีจังเลยซึ่งก็กำลังรีบเดินไปที่ลิฟต์เหมือนกันแล้วผู้หญิงคนนั้นนะครับก็เข้าไปในลิฟต์ตัวที่ใกล้ที่สุด พวกผมก็มาถึงลิฟต์ในระยะเวลาที่ห่างกันไม่กี่ก้าวแต่ว่าลิฟต์ตัวที่ผู้หญิงคนนั้นก็ได้ขึ้นไปแล้วในใจผมก็คิดนะโอ้โห จะรอกันหน่อยก็ได้ไหมอ่ะ <laughs> แล้วผมกับโอ๊ตก็ยืนรอลิฟต์กันอีกตัวหนึ่งฮะโอ๊ตมันก็กดเรียกลิฟต์กดไปปั๊บ หนึ่ง สอง สาม รอแค่สามวินาทีติ้ง ผมก็อ่ะเดินเข้าไปเพื่อรอให้ประตูมันเปิด แล้ว ประตูลิฟต์มันไม่ยอมเปิดออก แต่ทันใดนั้นโอ๊ตมันก็สะกิดแล้วชี้ไปที่ลิฟต์อีกตัวหนึ่งใช่ครับผมมันชี้ไปที่ลิฟต์ตัวที่ผู้หญิงคนนั้นที่เพิ่งเข้าไปเมื่อกี้เลยครับลิฟต์ตัวนั้นแหละฮะที่มันเปิดออก ที่มันเปิดต้อนรับพวกเรา แต่ว่าไม่มีใครอยู่ในนั้นเลยครับ ผมก็เข้าไปในลิฟต์กับโอ๊ตแบบงงๆระหว่างที่กำลังขึ้นไป บนอาคารนะครับเราต่างคนต่างเงียบ เหมือนมีเรื่องแบบแปลกๆเรื่องงงๆประหลาดใจ แต่ยังไม่อยากพูดกันในตอนนี้นะครับพอประตู ลิฟต์เปิดออกปุ๊บเราออกลิฟต์มาเดินระหว่างทางผมอึดอัดผมพูดเลย โอ๊ต ไอ้ลิฟต์ตัวนั้นมันเพิ่งถูกใช้ไปก่อนหน้าเราไม่กี่ก้าวเองนะเว้ยมันเปิดได้ไงวะ โอ๊ตก็สมทบนั่นสิกูก็งง ผมก็เลยพูดต่อว่าก็กูเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเพิ่งเข้าไปเองนะเว้ย โอ๊ตเงียบสักพัก มึงเห็นเป็นผู้หญิงเหรอ กูเห็นเป็นผู้ชายว่ะใส่กางเกงยีนเฮ้ย ผมได้ยินอย่างนั้นผมก็ขนลุกนะ มันเป็นเรื่องที่แปลกจริงๆครับจะบอกว่าลิฟต์ตัวนั้นเพิ่งขึ้นไปชั้นสองแล้วลงมาแต่ว่าทำไมผมกับโอ๊ต ถึงไม่เห็นเป็นรูปร่างลักษณะเดียวกัน ผู้หญิงเหมือนกันหรือผู้ชายเหมือนกัน ทำไมผมต้องเห็นเป็นผู้หญิงทำไมโอ๊ตต้องเห็นเป็นผู้ชาย อืมน่าคิดดีนะครับ ตอนแรกผมกะจะพอแค่นี้ อืมแต่ไหนๆก็จะหมดเรื่องที่ผมจะเล่าแล้วล่ะ เอาให้จบไปในคลิปเดียวเลยก็แล้วกันนะครับ หลังจากที่จบมหาวิทยาลัย ผมก็ได้เช่าห้องพักแห่งหนึ่ง ตอนนั้นผมคลุกคลีกับวงการแฟนตาซีมาบ้างแล้วนะครับ ผมหมายถึง Sixth Sense นะครับ คืนหนึ่งขณะที่ผมกำลังจะเข้าห้องน้ำ ประตูห้องน้ำผมเปิดไว้อยู่ แต่ยังไม่ได้เปิดไฟ เพราะฉะนั้นในห้องน้ำมันก็จะมืดๆใช่ไหมครับ ในขณะที่ผมกำลังเดินไปถึงหน้าห้องน้ำ กำลังจะเอื้อมมือไปเปิดไฟ มันมีเงา ร่างคนเป็นเงามืดที่มันมืดมืดกว่าความมืดในห้องน้ำครับ โผล่มาปึ้ง เชื่อไหมครับ ผมก็สะดุ้ง ไอ้เงานั้นก็สะดุ้ง คือและทุกอย่างหลังจากนี้มันเกิดขึ้นเร็วมากครับ มันมีความรู้สึกอะไรบางอย่างที่เข้ามาให้เราได้สัมผัสได้รับรู้นะครับ นั่นก็คือไอ้เงาที่มันตกใจอ่ะ เพราะว่า เฮ้ย เธอเห็นฉันเหรอ แล้วก็รับรู้เลยครับว่า เงาตัวนั้นน่ะ คือนักศึกษาสาวครับ ที่เพิ่งอาบน้ำเสร็จ แล้วก็เหมือนจะรู้กันนะครับว่า อ๋อ เราก็อย่ายุ่งเรื่องของกันและกันเลย เธอก็อยู่โลกของเธอไป ฉันก็จะอยู่โลกของฉัน เราจะไม่รบกวนกัน อืม ก็สั้นๆนะครับสำหรับเรื่องนี้ ผมบ้าหรือยังครับเนี่ย ผีอาบน้ำว่ะ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงเรื่องสุดท้ายแล้วนะครับ เรื่องนี้จะเริ่มเวอร์และแฟนตาซีมากขึ้นแล้วนะครับ หลังจากที่ผมออกจากหอนั้นมาผมก็มาเช่าบ้านอยู่หลังหนึ่งเพื่ออยู่กับพี่ชายนะครับ แน่นอนว่าการคลุกคลีอยู่ในวงการแฟนตาซีผมก็เข้มข้นขึ้นมากเลยนะครับ มันมีอยู่คืนหนึ่งครับ ขณะที่ผมนอนอยู่ มันร้อน ร้อนจริงๆเลยแบบพัดลมเบอร์ไหน มันก็เอาไม่อยู่อะครับผม นอนไม่ได้ดิ้นไปดิ้นมาสุดท้ายผมก็เลย อืม นอนทำสมาธิ นอนไปสักพักครับ ก็เหมือนจะเริ่มผล็อยหลับ แต่มันมีเสียงแปลกๆ ที่ดังตรงหน้าห้องนอน หน้าประตูอะครับผม ชับชับ ชับชับ มันเหมือนเสียงจิ้งจกเหยียบถุงพลาสติกครับผม ผมก็ลืมตาขึ้นมาแล้วมองว่า เฮ้ย มันเป็นตัวอะไรกันเนี่ย จิ้งจกหรือหนูที่มันเข้ามาอยู่ในห้อง ผมมองมองสักพักหนึ่ง ตาของผมนะครับ มันไป เห็นสิ่งผิดปกติผิดสังเกตนะครับผม เมื่อความมืดที่ผมกำลังจ้องเริ่มมีเม็ดสีแปลกๆเคลื่อนไหวไปมา เอ่อ อยากให้นึกถึงฟองสบู่ครับที่มันจะมีสีรุ้งๆแบบวิ่งไปวิ่งมาบนฟอง ผมก็จ้องสักพัก โอ้โห รูปร่างชัดเจน เป็นรูปคนที่ตัวใหญ่เท่าห้องแบบสูงแบบหัวชนห้องเลยนะ ผมเหงนมองเลยนะครับ แล้วแน่นอนครับผม เหมือนเรื่องที่แล้วเลย เธอเห็นฉันเหรอ ดีใจจังเลย จากนั้นนะครับไอ้ร่างโปร่งใสสีรุ้งๆนะครับก็ย่อตัวลงมาเป็นขนาดเท่าคนปกติแล้วมานั่งลงข้างๆผมจับแขนผมในที่สุดเธอก็เห็นฉันผมผมไม่ใช่ได้ยินนะแต่ผมมีความรู้สึกผมรับรู้นะครับผมรับรู้ว่าเงานั้นน่ะร่างนั้นน่ะพูดกับผมแบบนี้ ตื่นเต้นจัดเลยครับผมคืนนั้นเปิดไฟนอนทั้งคืนเลยครับ ถึงจะมาดีมาร่างโปร่งใสแบบนี้ผมก็ไม่ชินนะครับ ถ้าจะถามว่าสิ่งที่ผมเจอนี้คืออะไรผมก็อยากให้ทุกคนลองเดาดูนะครับ ก็จบลงไปหมดแล้วนะครับสำหรับทุกเรื่องที่ผมเห็นผีด้วยตาเปล่าอืมมันก็ไม่ใช่เรื่องที่แบบน่ากลัวสักเท่าไหร่นะครับ แล้วหลังจากนี้เรื่องของผมมันจะเริ่มแฟนตาซีขึ้นเรื่อยๆ ผมติดค้างอะไรไว้ก็จะมาเล่าในตอนต่อๆไปนะครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับเคยเจออะไรแบบนี้ไหมเล่ามาได้นะครับแฟนตาซีระดับไหนก็เล่ามาได้เลยผมชอบฟังนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับฟัง ชอบเรื่องแฟนตาซีผีบ้าผีบอแบบนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่องบุรุษสุดเสือด้วยนะครับสำหรับวันนี้กระผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ